สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับเพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกๆท่านอีกช่องทางหนึ่งครับวันนี้ครูจะพาเพื่อนๆมาห่อฝรั่งหงเป่าสือครับห่อเพื่ออะไรอย่างแรกก็คือ เราป้องกันเรื่องของศัตรูพืชโดยเฉพาะ แมลงวันทองนะครับตอนนี้ เขามีคำพูดอยู่ว่าฝรั่งถึงเวลาห่อต้องห่อนั่นแปลว่าถ้าถึงเวลาแล้วต้องห่ออย่าไปมัวแต่ว่าเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับจริงๆอายุของฝรั่งเนี่ยหลังจากที่เรา เห็นดอกเขาแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ3สัปดาห์เราก็จะได้ลูกใหญ่กว่าหัวแม่มือสักนิดนึงหรืออาจจะเปรียบเทียบกับเหรียญบาท เหรียญ10บาทก็คือประมาณอย่างนี้นะครับเทียบดูแต่ถ้าลูกเล็กๆอย่างนี้ยังไม่ได้อายุของเขานะครับอย่างนี้ยังต้องเอาไว้ก่อน นะครับเหตุผลประการที่2ก็คือในสวนอย่างเงี้ยมันจะมี ศัตรูของผลไม้อย่างหนึ่งครับก็คือกระรอก ของครูเนี่ยถ้าไม่ห่อเก็บไว้เนี่ยกระรอกมันมากินไปก่อนเรานะครับ เหตุผลข้อที่3ก็คือเพื่อความสวยงามในเชิงการค้านะครับเราจะได้ผลไม้หรือผลผลิตที่มีผิวสวยนะครับนี่คือ3เหตุผลที่จะต้องห่อทีนี้อุปกรณ์ในการห่อ ฝรั่งในวันนี้ที่ครูจะมาแนะนำนะครับมีไม่ยากอยู่ในครัวเรือนเราเท่านั้นเองครูจะใช้ถุงพลาสติกนะครับนี่ถุงพลาสติกขนาด อยู่ที่ประมาณ 6x14 หรือ 6x12 ก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องไปซื้อหานะอันนี้คือถุงพลาสติกที่เราใช้แล้วนะครับก็เก็บเอาไว้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกระดาษหนังสือพิมพ์ นี่นะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์เราเอามาตัดครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะตัดอีกทีนึงนะเดี๋ยวตัดให้ดู นะครับ อุ้ย เอาส่วนหนึ่งของกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับเสร็จแล้ว วิธีการก็คือครูจะพับแบบนี้ครึ่งหนึ่งใช้ครึ่งหนึ่งนะครับบางทีครูอาจจะใช้อย่างนี้ก็แล้วแต่นะแต่ทีนี้วันนี้จะแนะนำอย่างนี้นะครับตรงส่วนที่เป็นคู่เนี่ยครูจะพับไว้อย่างนี้ทีหนึ่งก่อน นะครับอย่างนี้ทีหนึ่งก่อนนะแล้วก็จะเลือกลูกที่จะห่อนะสมมุติวันนี้เราจะไม่ใช่สมมุติละเราจะห่อลูกนี้เลยนะครับ เคลียร์ออกไปจะได้ไม่บังทีนี้ลูกกรณีอย่างเงี้ยมันชี้ขึ้นไปเนี่ยเราต้องประเมินดูก่อนว่ากิ่งมันจะเอ็นไปทางไหนถ้ามันเอ็นมาทางนี้มันจะเอ็นมาทางนี้แน่นอนดังนั้นลูกนี้เราจะไม่เอาไว้เพราะว่ามันชี้วนฟ้านะครับเราออกได้เลยนะครับตัดออกไปเลยเราจะใช้เอาลูกเดียวพอเราจะต้องประเมินดูนะครับว่ากิ่งเนี้ย มันเป็นกิ่งใหม่ทีนี้วิธีการห่ออย่างนี้นะครับที่ก้นถุงพลาสติกเนี่ยกูจะตัดประมาณ5จุดนะครับโอ้โหกรรไกรก็คมเหลือเกิน <laughs> นะตัดอย่างนี้ครับตัดประมาณ5จุดอย่างนี้นะ เพื่อ ระบายความชื้นทีนี้มาดูที่ลูกฝรั่งหลังจากที่เราเคลียร์ไปแล้วลูกหนึ่งตรงจุกเนี่ยเป็นส่วนที่จะทำให้พวกมดพวกอะไรเนี่ยเข้ามาอยู่เราก็เคลียร์ซะนะครับทีนี้ถ้าจะให้ชัวร์ๆเราก็จะหาแปรงเก่าๆก็ได้นะครับเอามาปัดๆซะหน่อย นะครับเพื่อที่จะให้ชัวร์ๆว่าข้างในนั้นไม่ต้องไปสะกิดจนเป็นแผลนะครับแล้วก็ที่ก้านเนี่ยเอาให้เกลี้ยงๆไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็จึงใช้ถุงพลาสติกครอบห่อไป 1ชั้นห่อขั้วไปเฉยๆนะครับปึ๊บอย่างนี้ เสร็จแล้วอีกชั้นหนึ่งก็เอาไปล็อกไว้กับต้น อย่างนี้นะครับได้แบบนี้แล้วนะเสร็จแล้วตรงนี้ อาจจะใช้ในส่วนนี้ในการห่อเลยก็ได้หรือครูจะใช้ในส่วนที่เป็นส่วนขอบของกระดาษนะครับให้มันเป็น2ชั้นแบบนี้หรือว่า กระดาษที่เขาใช้ห่อ ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยที่มันมี พลาสติกเคลือบอยู่นะอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ในกรณีนี้ครูมาทำในหน้าแล้งเนี่ยครูไม่กลัวเรื่องฝนนะครับหรือ ถ้าใครกลัวเรื่องฝนก็ใช้กระดาษแบบที่ว่าเนี่ยนะครับทีนี้วิธีการห่อ นะครับพับครึ่งของกระดาษนี้ไปก่อน1ที ช้าๆนะเสร็จแล้วก็เอาไปอ้อมกับลูกที่เราจะห่อนะครับมันเป็นกรวยแบบนี้นะในส่วนนี้นะครับเราก็ จัดให้มันเข้าที่ไปเลยแล้วก็พับอย่างนี้ไปเลยนะครับ1ครั้งอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาแม็กมาหนีบแม็กก็คือลวดเย็บกระดาษเนี่ยครับเอามาหนีบอย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะ ขออีกที เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับแล้วก็พับอย่างนี้สัก2ทีเพื่อให้มันมีความหนาสักนิดนึงนะครับ แล้วเราก็เอาแม็กเย็บกระดาษเนี่ยเย็บในส่วน ขั้ว1ครั้งแล้วก็ส่วนปลายอีก1ครั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ดูว่าแดดมันจะมากระทบตรงไหนทีนี้ครูไม่กลัวเพราะว่าในสวนครูเนี่ยแดดจะน้อยนะครับจะได้แดดสักประมาณ 70% ของทั้งวันนะครับก็จะอยู่อย่างนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าบังเอิญถ้ากิ่งมันโน้มลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะคว่ำลงมากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้มันยังเป็นกิ่งตั้งอยู่นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่จะ แนะนำให้พี่น้องได้มา ห่อฝรั่งนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายลูกนะครับอีกหลายลูกที่น่าจะห่อได้แล้วอย่างเช่นลูกนี้ นะครับ เนี่ยลูกนี้ก็น่าจะห่อได้แล้วเราก็มาดูเทียบกันอย่างนี้เหมือนกันนะครับฝรั่งชุดนี้มันจะเป็นทรงตั้งตรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวครูจะห่ออีกลูกหนึ่งให้ดูนะครับ ลูกนี้คนจริงก็ห่อได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวมุมกล้องมันจะไม่เห็นไปทางนู้นดีกว่าไปเอาลูกนู้นดีกว่า เอาลูกนี้ดีกว่านะครับก็ลูกใหญ่พอสมควร เราก็จะเคลียร์ ออกสักนิดนึงนะ แล้วก็นี่ครับก็ขนาดก็โอเคแล้วแหละนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตัดก้นถุงเหมือนเดิม นะตัดประมาณ5จุด ครับแล้วก็เคลียร์จุกนะครับ อย่างที่ครูบอกว่าตรงจุกเนี่ยเป็นส่วนที่ มดก็ดีแมลงก็ดีมันอาจจะเข้าไปอาศัยได้ ตรงนี้ก็ แล้วก็เคลียร์นะครับ กิ่งนี้ก็เหลืออยู่ลูกเดียว ทีนี้ก็เช่นเดิมครับเราจะห่อหุ้มไปที่ลูกก่อนชั้นหนึ่งอันนี้ได้ถุงขุ่นยิ่งขุ่นยิ่งดีนะครับแต่บางสวนเนี่ยเขาจะไม่ห่อกระดาษเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าการห่อกระดาษเนี่ยมันทำให้วิตามินซีซึ่งจะถูกสังเคราะห์จากผิวสีเขียวเนี่ยน้อยลงจึงทำให้ รสชาติจะไม่ดีเท่า ถ้าเกิดว่าห่อด้วยกระดาษเนี่ยจะทำให้รสอ่อน รสเปรี้ยวมันจะอ่อนไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิด ห่อแต่พลาสติกเนี่ยจะให้ทำให้รสเปรี้ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นจะมีความกลมกล่อมของลูกมากขึ้นแต่เดี๋ยวครูจะห่ออีกวิธีนึงให้ดูนะครับเดี๋ยวขอไปเอากระดาษมาก่อน ส่วนแผ่นนี้เนี่ยครูจะไม่ใช้ ชายนี้นะครับครูจะใช้ชายนี้เลยได้เหมือนกันนะครับความแข็งแรงก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกัน ครอบไปเลย นะครับ แล้วก็ พับ สัก2ครั้ง นี่ แล้วก็เอาลวดเย็บกระดาษมาเย็บ ทีนี้การรดน้ำก็ดีการให้ฮอร์โมนก็ดีก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับเพราะว่ากระดาษพวกนี้ค่อนข้างพอเปียกอะไม่เหนียวแต่พอแห้งแล้วนะค่อนข้างเหนียว ตะวันจะขึ้นทางนี้นะครับก็บังได้โอเคพอสมควรแหละแต่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยกิ่งเขาจะโน้มลงมาแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวครูก็จะหาไม้มาล้างไว้เหมือนกันนะครับก็ที่การห่อฝรั่งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 45-60 วันก็จะมาดูผลกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวครูจะไล่ห่อให้หมดเลยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ